ส่งงานครับ <coughs> Civic FD นะฮะ คันนี้ล้อเดิม สิบหก นะครับ มีท่อ มีชุดแต่งนะฮะ มีวิงหลัง อ่าฮะ ก็คันนี้โปร ห้าพัน นะครับ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ โปร ห้าพัน ก็มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู learning ล้อเปลี่ยนวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ FD ก็มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ ลิ้นเปิดไม่สุดนะฮะ อันนี้ก็ปรับให้เรียบร้อยปลดให้เรียบร้อยนะฮะ รอบก็จะลึกกว่าเดิมนะครับ ขับสนุกกว่าเดิมนะฮะ ก็จะพูดป้าหน่อย FD อ่ะ ก็คันนี้ใบสองแสนกลางๆนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะฮะ ทั้งเครื่องทั้งช่วงลงช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ แบ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโดจูนนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับ โอเค เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ล้อ สิบหก เดิมโรงงานนะครับ ไปน้ำมัน อี ยี่สิบ อืม ก็จะดึกๆหน่อย ต่อเกียร์ก็จะเดียเดียหน่อย โอ้โห โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD Dog นะฮะ ลองดูครับ <coughs> มีอะไรแตกต่างจากรถนั้นบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นที่ทำ แล้วก็มีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะครับ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ ก็บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทาง Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P จูรีแบบ Honda แล้วก็สี่ช่องทางแนบเบอร์ครบหมดแล้ว ก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ส่งงานสำหรับ Civic FD Rock นะฮะ โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ลิ้นหลีอะไรยี่ปลดให้เรียบร้อยนะครับ เดินกันยาวๆ ขับสนุกสนุกนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณน้องเจ้าของด้วยนะครับ มาจากสระบุรีเลยนะฮะ ขอบคุณครับ